คุณภาพ
เดี๋ยวนะขอทีเรื่องเดี๋ยวจะได้เคลียร์ให้จบ
ครับ
สรุปเรื่องด่านยังมีปัญหาไหมคะ
ตอนนี้ดีขึ้นแต่ยังมีปัญหาอยู่
ดีขึ้นแล้วแต่คิดว่ายังช้าอยู่มันกี่วันนะคะของ
ประมาณ8 ถึง 12 วันครับ
8 ถึง 12 วันอันนี้คือที่ปรับขึ้นมา
ใช่ครับ
แล้วเมื่อก่อนเป็นกี่วันนะคะ
โอ้ต้องมี14วันขึ้นครับ
อันนี้ก็คือประมาณ8 วันถึง 12วัน
ใช่ครับผม
ใช่เพราะว่าจริงๆ ด่านใช่24 ชั่วโมงใช่อันนี้ก็มีการเร็วขึ้นโอเคเดี๋ยวอันนี้ก็ต้องมีการปรับ
โอ้ ดีมากเลยขอบคุณมากเลยครับผม
ใช่ค่ะทำแล้วเพราะว่าจริงแล้วเนี่ยตอนที่ส่ง ที่คุยกับพี่จีนเนี่ยเราเซตเป็นทีมทำงาน2ทีมด้วยกันกับจีนและกับไทยนะคะเพื่อให้ไม่ติดด่านแบบนี้เพราะเข้าใจว่าผลไม้เข้าใจอยู่แล้วผลไม้มันเสียใช่ไหมง่ายๆคือมันเสียเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่อยากให้ติดปุ๊บเนี่ยที่ทำมาต้นทุนเพิ่ม ไม่รู้เท่าไหร่อันนี้ก็ทราบอยู่แล้วก็เลยงงว่าเอ๊ะมันยังมีเป็นปัญหาอยู่ค่ะอย่างนั้นเดี๋ยวก็จะย้ำเรื่องนี้ให้ดีนะคะเรื่องของการติดด่านหรือว่าใช้เวลานานในการขนส่งเนี่ยอันนี้จะพยายามให้ลดให้ได้น้อยให้ได้เหลือวันที่น้อยที่สุดนะคะเพราะว่าอันนี้มันก็
ครับผมขอบคุณครับ
มันส่งผลแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราเอกสารทุกอย่างเนี่ยเราพยายามทำเป็น one stop service คือไม่ต้องวิ่งไปทำเอกสารหลายที่มากมายเอาให้จบ1จุดแล้วก็เราก็ส่งได้นะคะแล้วก็มีในเรื่องของ quality control เรื่องของ ที่มันที่ของต่างประเทศที่รับซื้อเราเนี่ยลูกค้าเราเนี่ยก็ต้องมีการตรวจพวกอย่างทุเรียนก็พวกสารเหลืองพวกอะไรต่างๆเนี่ยเราตอนแรกเนี่ยมันช้ามากแล้วเขายังไม่ให้ approve ให้ตอนที่ไปคุยก็คือบอกให้เขาส่งคนของเขามาเลยแล้วก็ตรวจเลยให้จบที่ของเราซึ่งตอนนี้ก็ work และใช่ไหมคะทุเรียนก็โอเค
ครับผมลำดับต่อไป